ตบ
โอ้
ไปแล้วปีก
ร้านเมียไปแล้วไปแล้วครับวันนี้โอ้
ไปแล้วปีก
เสา
โห สิเบ้งไปอีกหนึ่งลำ วันนี้ไม่ไหวเจ้าเทที่แน่นอนเลยนี่
วันนี้เมียตัง
เหลือลำนี้เลย
อ๋อมาตกลงยิ้มหน่อยเลย
เว็บเว็บไอ้ยา
โอ้โห
เรื่องเรื่องไม่มีไม่มีลำอื่นเล่นแล้ว
สี่ลำสี่ลำแล้วครับตอนนี้โอ้โห โอ้ย เอาตัวรอดไปได้
ตามจริงวิวเสร็จกูว่า
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จกู เจ๊เจ๊เจ๊
เออ
เจ๊เจ๊ ดีรกทีเล็กเดดีเล็กเด นู่นแน่แน่เดินเดินกล้องตามแน่จัดปิงกรอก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 
ก็ไปบินจนนะนั่น ปีกบินจนเก้าอี้ตกละไหนอ่ะ อ่ะแต่เอาเอาบินตรงเลยกว้างดิ้งหน่อยนู่นลังการูเนี่ย
เซอร์โวยกพิษน้องตัวเหมือนใช้บิ๊กบินนี่หน่อยเร็วร้อยนะ
เร็วเลย
ตอนเตรียมในลาวนะ
มันดิจิตอลไง
อ๋อ
ไม่ก็เหมือนเอ้พ่อว่าอัพปุ๊บ
เลย
แบบกา
นั่นแหละ เป็นดิจิตอล แต่มันจะเสียง่ายอะไรเวลารถนะ